สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับช่าง Chai by คลีนิคมอเตอร์อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้จะพามาแก้ปัญหานะครับ wave ร้อยสิบ i นะครับผมไดสตาร์ทไม่ทำงานนะคันนี้ก็ฟันธงแล้วนะครับว่าไดเสียนะครับ เดี๋ยวมาทำการเปลี่ยนไดสตาร์ทกันเลยนะครับ อันดับแรกเราก็มารื้อชุดสีก่อนนะครับผมตรงนี้ผมจะไม่ลงรายละเอียดนะครับผม เดี๋ยวมารื้อชุดสีกันก่อน นี่เราก็ต้องถอดน็อตกันตกด้วยนะครับ เพราะน็อตกันตกเนี่ยกันตกมันบีบชุดสีอยู่นะครับ แล้วก็พวกน็อตเนี่ย เราก็ดูด้วยนะครับว่าน็อตตรงไหนมันอยู่ที่ไหนนะครับนี่เห็นไหม น็อตสกรูเนี่ยที่มันอยู่ใต้บังโคลนเนี่ยเห็นไหมเขาทำมันไม่ใช่หัวดำนะหัวขาวนะครับ ผมก็คิดว่าทำไมถึงทำหัวขาวเขาอาจจะตัวนี้มันอาจจะเคลือบมาดีนะครับกัน ฝุ่นกันโคลนกันน้ำกันความชื้นได้ดีนะครับผมมันจะไม่ขึ้นสนิมนะหัวมันจะไม่เสียนะครับผมผมก็คิดว่าเขาน่าจะออกแบบมาอย่างนั้นนะครับสีขาวเนี่ยอยู่ใต้ ใต้ล้อนะครับใต้บังโคลนนะครับผม นอกนั้นสีดำอยู่ข้างบนทั้งหมดนะครับรื้อฝาข้างออกมาแล้วก็รื้อชุดตรงนี้ด้วยนะครับผม ฝั่งนู้นไม่ต้องรื้อนะครับเพราะว่าเราจะเอาไดออกฝั่งนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็มาปลดสายรัดก่อนนะครับ แล้วก็ปลั๊ก โอเค เซ็นเซอร์ออกก่อนปึ๊บอ่า ตัวนี้นะครับ เวฟตัวนี้เป็นตัว สองพันสิบสาม นะครับผม ไดของแต่ละรุ่นมันจะไม่เหมือนกันนะครับ ต้องเวลาไปสั่งของต้องสังเกตดีๆนะครับผม เพราะว่ามันมีอยากมีอะไรไม่เหมือนกันนะครับ บางที ความยาวของเฟืองก็ไม่เหมือนกันอีกก็มีนะครับผม เนี่ย เนี่ยตัวนี้นะครับมันมีเดือยสั้นเดือยยาวนะ ถ้าเป็นตัวเก่าเดือยมันจะสั้นๆนะครับ เออเฟืองอย่าว่าเดือยเลยผมเรียกไปเรื่อยเปื่อยเนาะ <laughs> เฟืองมันจะสั้นนะครับผมแล้วก็เนี่ยส่วนเว้าส่วนโค้งมัน ตรงเนี้ยนะครับมันจะไม่เหมือนกันนะครับถึงแม้จะเป็น wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ เหมือนกันก็ตามนะครับผมส่วนตัวนี้เป็นปี สองพันสิบสาม นะครับผมเราจะมาเช็คว่าไดเรามันเสียจริงๆไหมนะครับนี่เลย ก็โดยเอาขั้วนะครับขั้วบวกตรงนี้นะเอาสายไฟมาแตะนะครับ แล้วก็เอาที่โครงมันเนี่ยลงไปที่ขั้วขั้วลบของแบตเตอรี่นะครับแล้วก็เอาไปจิ้มจิ้มไฟดูนะครับ เห็นไหมเงียบ ไม่มีปฏิกิริยาอะไรเลยนะครับผม อ่าเดี๋ยวมาลองตัวนี้เราซื้อมาใหม่นะครับ เห็นไหมเดือยมันยาวเท่ากันเห็นไหมครับอืม อ่าแต่รุ่นเนี้ยไม่ใช่รุ่นมันนะตัวเนี้ยหาซื้อไม่ได้เลยนี่ เห็นไหมยี่ห้ออะไรไม่รู้เป็นเหมือนรูปแมงปอนะครับผม แต่รุ่นของแท้รุ่นที่ประมูลได้ก็คือมิตซูบ้านะครับผมอันนี้ของแท้เหมือนกันแต่ตัวนี้อาจจะเป็นเจ้าใหม่ที่เขา เขาได้ประมูลจากบริษัท Honda นะครับ ไม่รู้ยี่ห้ออะไรเหมือนกันนะครับตัวนี้ แต่น่าจะเป็นแท้แหละติดรถมานะครับผม ส่วนตัวนี้เป็นของ Dream Super Cub ตัวแรกนะครับเพราะว่าของมันเองหาไม่ได้นะครับตัวนี้ใช้ทดแทนได้นะครับ ก็คือรหัสนี้เลยนะครับผมถ้าหาตัวของมันไม่ได้ก็ให้ใช้ รหัสนี้นะครับผมอืมอันนี้ก็ Honda จากศูนย์แกะกล่องเลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวเรามาเช็คดูว่า ไดเรามันทำงานไหมนะครับ เห็นไหม เห็นไหมหมุนอ่าเอามาดูตัวนี้บ้างตัวนี้เนี่ยผมซ่อมเปลี่ยนถ่านเห็นไหมตัวนี้ก็แท้เหมือนกันนะครับมิตซูบ้าเหมือนกันนะครับแต่ตัวนี้เห็นไหม หน้าตามันไม่เหมือนกันนะตัวนี้ของอ่า wave ร้อยยี่สิบห้าปาวานนะครับผม แล้วก็เป็นของอ่า wave ร้อยสิบ i รุ่นอีกรุ่นหนึ่งแต่ไม่รู้รุ่นไหนนะครับ ใส่ด้วยกันได้แต่ไม่ใช่รุ่นปี สองพันสิบสาม นะเวลาไปซื้อก็ให้ดูดีๆนะครับผม อ่า แล้วเราก็จะมาสับนะครับสับชุดสายสวิตช์มาใส่ตัวนี้นะครับผม ก็ดูด้วยว่ามันอยู่ในตำแหน่งไหนนะครับ เนื่องจากน็อต ตัวนี้มันแน่นมากนะครับนี่ ต้องใช้ไขควงตอกนะครับผม ใช้สว่านยิงไม่ได้นะ มันไม่ออกนะครับ ใช้ไขควงตอกก่อนนะครับผม ถึงจะออกได้นะครับ ส่วนน็อตตัวนี้ก็ใช้ เบอร์หนึ่งนะครับผมที่มีแรงบิดเยอะนะครับ ขันเอานะครับเพราะว่าตรงนี้ก็แน่นเหมือนกันนะครับ สังเกตด้วยนะครับว่าตัว เนี้ยมันอยู่ข้างล่างนะครับ แล้วก็น็อตอยู่ข้างบนแบบนี้นะครับผมอยากใส่สลับด้านนะครับ อ่าเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราเอาไปใส่กันเลยอย่าลืมทาจระบีตรงนี้ด้วยนะขอให้เป็นจระบี อ่าหรือน้ำมันเครื่องก็ได้นะครับผม ที่มันไม่กัดโอริงนะครับผม ก็ใส่เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับคราวนี้แล้วก็แถวนี้เราก็ทำความสะอาดด้วยนะครับขั้วขั้วของ อ่ามอเตอร์ไดสตาร์ทนะครับผม แล้วก็ฉีดน้ำยา อเนกประสงค์นิดหน่อยนะครับไล่ความชื้นไล่สิ่งสกปรกนะครับ เดี๋ยวเรามาทดลองสตาร์ทดูว่ามันใช้งานได้ไหมนะครับ โอเค ใช้งานได้ปกตินะครับผม ก็เสร็จสิ้นไปนะครับผมสำหรับการเปลี่ยนไดสตาร์ทนะครับ wave หนึ่งร้อยสิบ i นะครับ ปี สองพันสิบสาม นะครับ น่าจะเป็นซีรีส์สองนะครับผม ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยครับ ช่าง Chai by คลีนิคมอเตอร์ครับผม สวัสดีครับ